โค้งสุดท้าย งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบหก รีบจัดด่วนฮายอาภาพรจุดธูปได้เลขเด็ดสามตัวเน้นๆ บอกเลยงานนี้รวยเละ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่เลขเด็ดเลยก็ว่าได้ สำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังฮายอาภาพรนครสวรรค์ ที่หลายๆคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งก่อนถึงวันหวยออกทีไรเจ้าตัวมักจะนำเลขเด็ด เลขดังมาแบ่งปันและนำมาฝากแฟนๆอยู่เสมออย่างรอบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน บอกเลยถูกใจคอหวยกันสุดๆ ฮายอาภาพรแจกเลขเด็ดสามตัวเน้นๆ ล่าสุดฮายได้ไปออกรายการแฉซึ่งด้านมดดำได้ถามว่าล่าสุดไปจุดธูปวัดนี้มาได้เลขหนึ่งสี่เก้าซึ่งฮายได้ตอบกลับว่าชอบเลขนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีก็เป็นเลขบ้านเลขท้ายบัตรประชาชน เดือนนี้เดือนเกิดเราด้วยเดือนนี้หวยออกสามรอบหนึ่ง หนึ่งหก สามหนึ่ง ฉันเกิดวันที่ยี่สิบเก้างวดนี้เลขเดิมจะมาด้าน มดดำก็ได้บอกว่าตัวเองชอบเลขเก้าสี่หนึ่งอีกทั้งฮายยังเล่าว่าเมื่องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสิบหก มีลุงคนงานวัดป่าภูทับเบิกถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสิบสองล้านลุงคนนั้นเขาขอฉันวันนั้นฉันไป ลุงถามเลขอะไรบอกลุงไปดูที่ธูปแล้วลุงก็ถูกด้วยลุงอยู่มาตั้งแต่สร้างวัดสมควรได้มากๆบุญของเขา